ไอ้ชุกมาหยิกแลนนี่ว่าผมสังเกตแลการทำงานของไล่ไล่หน่วยงานแล้วรู้สึกว่าเอื้อมระอาเหมือนยัดมากับเลนในทำงานมานี่นอนสบายปล่อยให้เลนทำตามใจชอบว่ามามึงทำงานมึงไอ้ชุกมาหยิกแลนครับ ใช้สติปัญญาพิจารณาแล้วจะรู้ว่าเพลงนี้ความหมายของมันที่แท้จริงคืออะไรนะครับจากผมลุงเท่งคนอันดามันครับ เจ้าของสำนวนวลีนี้ครับชุกมาหยิกแลนครับ แลนเป็นสัตว์เลื้อยคลานล้วนชาวบ้านไปทั่วเมืองไทย หยิกกินเป็ดกินไก่ของพ่อบ้านที่ทานเลี้ยงไว้ กินทั้งตัวทั้งไข่ มาที่ทานเลี้ยงไว้มันพึงไม่ได้ เพราะมันไม่หยิกแลนแลนได้ใจกินกันย่อยทั้งไก่ทั้งเป็ด แล่นมันกินไม่เม็ดสากไก่เป็ดมายังได้กิน สัตว์มันรวมหัวกัน ชาวบ้านอากาชิบให้เม็ด ชิบให้ทั้งไก่ทั้งเป็ดแล่นกินไม่เม็ดมายังได้กิน มากันตาชาวบ้านมาช่วยกันชิกมาหยิกแลนอย่าปล่อยให้มานอนเล่นในห้องแอร์แลแลนกินไก่ มาในไม่หยิกแลนให้เจ้าของหยิกมานั้นออกไป อย่าปล่อยให้มาสบายนอนพุงลายอยู่ในห้องแอร์ชุกมาหยิกแลนเป็นสำนวนว่ากวนโมคนใหญ่ ว่าทานยานอนสบายเป็นเจ้านายนอนกว้าวกระทวง ลงมาแลก็ได้ลูกน้องเจ้านายไอ้โมรัดดวงกินเงินเดือนของหลวงทำงานไม่คุ้ม ภาษีชาวบ้าน มากันตาชาวบ้านมารวมกันชุกมาหยิกแลนอย่าปล่อยให้มานอนเล่นในห้องแอร์แลแลนกินไก่ มาในไม่หยิกแลนให้เจ้าของหยิกมานั้นออกไป อย่าปล่อยให้มาสบายนอนพุงลายอยู่ในห้องแอร์ฉุกมาหยิกแลนเป็นสำนวนว่ากวนโมคนใหญ่ ว่าท่านอย่านอนสบายเป็นเจ้านายนอนควาวกระทรวง ลงมาแลก็ได้ลูกน้องเจ้านายไอ้โมรัดดวงกินเงินเดือนของหลวงทำงานไม่คุ้ม ภาษีชาวบ้านกินเงินเดือนของหลวงทำงานไม่คุ้ม ว่าภาษีชาวบ้าน